สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าค่ะพี่น้อง ว้าย เสียงป้าหายพี่น้องเอ้ย เสียงหาย หาย หาย หายพี่น้องนะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เสียงก็บ่มี อยากจะไลฟ์สดนะคะพี่น้อง ป้าจะมาเว้าสู่ฟังนิดนึงนะคะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนจะไปเฮ็ดงานแป๊บหนึ่งนะคะ 10 นาที 15 นาทีนะคะ เพราะว่าป้าต้องไปแล้ว <coughs> ป้ามาดูข่าวนะคะ ในเรื่องการที่เรื่องราวของเรื่องบักแต 200 นะคะพี่น้อง นะคะ มันออกมาพูดแบบนี้นะพี่น้อง บางคนก็ขอมาด่ามันอีกแล้วนะคะ ด่ามันว่ามันอีกแม่นบ่ เพราะตอนนี้ป้าก็เข้าใจอยู่ว่าบักแตเนี่ยมันก็อยากสิเปิดปากเว้าค่ะพี่น้องนะคะ FC ตรงข้ามไผก็มาว่ามันนะพี่น้อง มึงเป็นหยังบ่แหกปากเว้าโลด ว่าซั่นตั๊ว ว่ามึงฮู้ความจริง มึงเป็นหยังคือบ่เว้า แม่นบ่พี่น้อง บัดนี้เฮ็ดจั่งใดเขาก็บอกว่า ถ้ามึงบ่เว้านะ มึงก็อึบอึมอึงอังเฮ็ดหยัง ว่าซั่น แต่นี่บักแตมันก็เว้าถูกเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่านะ ความปลอดภัยของมันน่ะมีบ่ ขนาดมันอยู่เมาะๆแมะๆ มันก็บ่ได้เว้าออกมาโดนแล้วเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เพราะพักนี้มันก็ใกล้แล้วนะ แต่ก็เลยออกมาเว้าสู่ฟังว่า ผู้ใดที่เฮ็ดเอาไว้แล้วอะ จะต้องได้รับกรรม มันก็รอค่ะพี่น้อง มันรู้ว่าคนนั้นน่ะเป็นคนที่เป็นคนเฮ็ดน่ะ โตคนนั้นแหละ มันสิเป็นคนที่ถูกต้อง ที่เป็นคนผู้ต้องหาตัวจริง ที่มันคิดเอาไว้ ใจมันก็อยากปากก็อยากเว้านะฮะพี่น้อง เพราะว่าให้มันจบๆไป แต่ความปลอดภัยของมันมีบ่ <coughs> บางคนก็บอกว่า เอ้ย มึงอยากได้เงินรางวงรางวัล คันมันอยากได้เงินรางวัลน่ะ มันบอกมึงไปโดนแล้วนะคะ บางคนว่า โอ้ย มึงบ่รู้จริง มึงอะนะ มาสร้างเรื่องจั่งซั้นจั่งซี้นะ มันก็ได้ออกมาเว้าพี่น้อง มันบอกว่า ผมรู้ ผมเห็น ผมหยัง พอสินั่น แต่ผมบ่ปากบ่เว้า ผมบ่เว้าครับ ผมบ่ยุ่งนำ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องสองฝ่าย ผมเป็นกลาง ผมเบิ่งซื่อๆ อยู่เมาะๆแมะๆนี่แหละ แต่นะ พี่น้องสิกัดกันกะซ่างนะพี่น้อง นี่แหละ เพราะผลกรรมจะต้องรับของมันเอง เขาก็บอกไว้แล้วว่า สามพี่น้องนะ ครอบครัวสามพ่อแม่ลูกนี่จะต้องรับกรรมแน่นอนนะคะ เพราะเขาก็ยังยืนยันนอนยันว่ามันต้องเป็นมันแน่นอนนะคะ นั่นแหละ เขาก็ต้องบอกว่า เออ นี่แหละนะ เมื่อว่ามึงนี่นะฮะ อันน่ะปากบ่อยากเว้า แต่มึงก็ออกมาเว้านะ ไอ้พวกมึงนี่ แต่ก็เลยด่ากลับ มีแต่พวกมึงนั่นแหละ ที่อยากมาออกมาด่าคนเพื่ออยากได้ยอดวิวนะ ยอดวิวนี่นะ สร้างยูทูบมาเพื่อสร้างกระแส เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อน มันแม่นบ่ มันถูกบ่นะ นี่แหละ แต่มันก็เว้าอยู่คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็เว้าถูกต้องค่ะพี่น้อง เพราะอะไร ยิ่งด่ากันไป ยิ่งด่ากันมา มันก็ยิ่งได้ยอดวิวนะคะ อันนี้แต่มันก็ฝากเอาไว้เด้อค่ะพี่น้อง ให้พิจารณานะคะ มันถึงบ่อยากยุ่งเรื่องพี่เรื่องน้อง มันเบิ่งห่าง นะมันก็มีสิทธิ์ออกมาเว้าวิพากษ์วิจารณ์ของมันธรรมดานะก็นั่นล่ะมันเฮ็ดการเฮ็ดงานทำมาหากินเมาะๆแมะๆนะคะอีกเรื่องนึงนะคะป้าก็เลยมาเบิ่ง <coughs> คลิปหนึ่งนะคะพี่น้องของทนายโนบินะคะกับบักกัน นี่ค่ะนะคะ ได้ยินเว้าคลิปเสียงเด้อค่ะพี่น้องนะคะป้าก็จำได้กันว่าเป็นฝ่ายเฮาล่ะทนายโนบิกับเฮียเปียกเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งทรงเด้อค่ะพอได้ยินเสียงอาจจำเสียงได้ ท้าดีเดตกันพี่น้องกับบักนะหัวล้านบัดนี้บักหัวล้านสิเป็นจังได๋สิกล้าบ่นะเห็นเด้อแอปคลิกโทรศัพท์ไปคุยกันนะพี่น้องโทรว่าสิเป็นจังไดเรื่องคดงคดีเป็นจังไดว่าซั่นตัวนะคะต่างคนต่างยอมบ่ต่างคนยอมบ่ว่าซั่นก็เถียงกันไปเถียงกันมาพี่น้องนะคะ ทางดักนู่นก็โอ้ยนายกเลิกเถอะจังซั่นจังซี่บ่เอาเรื่องบอกนู่นเอานี่เอาบักหัวล้านก็มึงมาขอโทษกราบตีนจังซั่นจังซี่อ้าวว่ากันไปนะพี่น้อง ปะทะกันนะ คือความกระจ่าง นะที่นี่ก็ฝ่ายนี่ฝ่ายโนบินี่ก็บอกว่าผมจังใดผมก็บ่ยอมผมก็จะต้องเอาเรื่อง ตามกฎหมายเพราะว่ามันเสียนะคะภาพพจน์ของทนาย นะมาด่าโจมด่าอยู่ผู้เดียวนะด่าถึงชาติตระกูลเขาด่าจังซี่เขาก็ต้องเอาคืนแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขามาอยากให้ยุติเรื่องกองดำพี่น้องนะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ออกมาไลฟ์สด พูดแต่เรื่องเก่าซ้ำๆซากๆคุณสุภัตตาสุภัตตาว่าซั่น เป็นเจ้าของกล่องเขาก็บ่ได้ระบุว่าเป็นเจ้าของกล่องหรืออะไร 100% แต่บอกว่าตามหาคนชื่อสุภัตตาหมายเลขโทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่ซื่อๆเขาบ่ได้ระบุว่าเป็นเจ้าของแท้จริงนะบักหัวล้านบักกระเทยลากไม้มันก็ออกมาเว้าเยาะเย้ยกันว่ามันบ่แม่นหลักฐานแท้จริงอันซั่นซี่ก็ขุดมาผลสุดท้ายพี่น้องนะคะทนายโนบิเขาบอกว่าเอาเขาคุยกันเขาโทรไปหาสภ.จังซั่นจังซี่แล้วนะคะเจ้าหน้าที่แล้วบักผีปอบบักจังไรนะคะมันก็บ่ได้ อิหยังก็ มันก็บ่ได้โทรไปเด้ค่ะมันมาสร้างความแตกแยกสร้างข่มขู่อยากให้ทนายโนบินี่ย้านว่ากูเว้าแล้วเด้อสิฟ้องมึงกลับว่าซั่นว่ามึงเอามาอวดอ้างว่า มึงไป ว่าอันนะ ทางสภ.เขาออกมาเว้าเองจังซั่นจังซี่นี่แหละค่ะพี่น้องถึงบอกว่าเอาไปมามันก็เรื่องเอาบ่จบนะคะก็มีการเว้านินทานินทาลับหลังกันจังซี่ล่ะค่ะเดี๋ยวนี้ทนายโนบิก็เลยบอกว่าอยากสิท้าดีเบตกันมาเลยว่าซั่นมาคุยกันเลยนะเปิดอกคุยกันว่าซั่นนะคะบักว่างได้บักหัวล้านสิว่าจังใดนะคะพี่น้องให้มันกระจ่างเลยเดี๋ยวจังใดเฮาก็สิมานะพี่น้องมาเบิ่งว่า ความคืบหน้าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวป้าสิมาไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ป้าฝากคลิปคร่าวๆไว้ฟังเด้อพี่น้อง เพราะว่าป้าสิไปเฮ็ดงานแล้ว มื้ออื่นป้ามีเฟซ บางทีป้าก็สิไลฟ์สดให้เบิ่ง ถ้าเกิดเขาบ่มีปัญหาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ นะ ป้าก็สิอาจจะอัดเป็นคลิปนะพี่น้อง ไผอยากเบิ่งก็ทางเฟซบุ๊ก ทางยูทูบ อาจจะไลฟ์สดให้เบิ่งเด้อค่ะ ป้าสัญญาณดี ป้ายุ่งๆ มื้ออื่นนะคะ ป้าต้องตื่นเช้ามาเฮ็ด จัดตุงจัดโต๊ะ เฮ็ดเตรียมพร้อมอาหาร เมื่อยก็เมื่อยค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานมื้อนี้ก็เลิกค่ำบ่ค่ะ ป้าก็ซื้อกับข้าวสองรอบสามรอบแล้วนะคะ นะ อาหารหลายอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องนะ ป้าก็เลยต้องนะ อาจจะบ่มีเวลา ถ้านั้นได้ปั๊บป้าก็สิเปิดไลฟ์สดให้เบิ่งนะคะพี่น้อง อาจจะอัดเป็นคลิปนะ ติดตามกันเด้อค่ะพี่น้อง ให้เป็นกำลังแรงใจ ป้าสิไปเฮ็ดงานแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สายแล้วเด้อค่ะ โอเค ขอบคุณหลายๆค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง ช่อง ซ.6 นะคะ ใกล้แล้วพี่น้อง ดันๆเข้าไปถึงพันเร็วๆ พันกว่านะพี่น้อง ป้าสิมาไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าช่องส้มท้อคโชว์นี่จะอัดคลิปกัดหยังก็คือพี่น้องโดนเหลืองหมดเลย เว้าดีก็โดนเหลืองพี่น้อง บ่มีรายได้นะคะ ป้าถึงบอกว่าแก้ปัญหาบ่ได้ค่ะ ไปทางนู้น เพราะว่าเขารู้นะ อีกกันนะ ช่อง ซ.6 นี่ ป้าบ่สามารถเบิ่งคลิปของเจ้าของได้ มันโดนบล็อกค่ะพี่น้องนะ บ่รู้ว่าเป็นของเจ้าของเดียวกันนะใด บ่สามารถเบิ่งคอมเมนต์ได้แหมนะคะ โอเค ขอบคุณมากมายเลยพี่น้องนะ อย่าลืมติดตามเด้อพี่น้อง ปักตะไคร้เด้อ แชร์ๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ฮักป้าส้มค่ะ นะ จั่งใดก็พอเสร็จธุระ เดี๋ยวเฮาก็ป้าสิมาไลฟ์สดนะคะ จัดเต็มให้นะคะพี่น้องนะ ให้ทำงานเฮ็ดการบ้านให้จักหน่อยแหน่นะคะพี่น้องนะ บ่มีเวลาเบิ่งคลิปเลยนะ คิดถึงเอฟซีทุกคน เสียงก็บ่ดีพี่น้อง เสียงแหบเสียงแห้งจั่งซี้ล่ะค่ะ เพราะว่าใช้เสียงหลายนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะพี่น้องเอ้ย รักกันเด้อพี่น้อง หวยออกอย่าลืมซื้อเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใดไปตีเอา เมื่อคืนก็มาฝันเห็นอีกรอบหนึ่ง ฝันว่าได้สอดสร้อยคอ สร้อยข้อมือถอดออกไปยัดไว้อีจิ๋มมันนี่แหม กูสิเสียเงินหาใดนี่ คือสิได้เงินนะ <laughs> ไปตีเอาเด้อพี่น้องเอ้ยนะ ขอบคุณมากมายค่ะ เอามา มา มา โชคดี